สวัสดีค่ะ วันนี้แมวมองจะพาไปหาของกินและตามหาแรงบันดาลใจ ตามมาเลย โอ้โห เยอะแยะเลยเลือกไม่ถูกเลยแมว ไปเจอกับพี่ออดดีกว่า ให้พี่ออดเขาแนะนำให้ดีกว่าว่ามีอะไรให้แมวกินบ้าง
ค่ะออดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อายุ30ปีค่ะ
โอ้โฮยังอายุน้อยอยู่เลยเริ่มธุรกิจปลาสวยงามนี่ตั้งแต่อายุเท่าไรคะ
23ปีค่ะจากการชักชวนของ
23 ปี
พี่ชายพี่ชายแนะนำให้ทำธุรกิจตรงนี้ค่ะแกทำมาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วทำไมตอนที่เราทำอาธุรกิจตอนอายุ23ตอนนั้นเราตั้งอยู่ที่ไหนอะคะร้าน
ตอนแรกอยู่ในเมืองเชียงรายค่ะอยู่ในห้างบิ๊กซี
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็ย้ายมาอยู่แม่สายเพราะว่ามีครอบครัวอยู่ทางนี้ก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็ได้5ปีละที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่แม่สาย
อือฮึค่ะตอนที่เริ่มทำธุรกิจแรกๆนี่เจอปัญหาบ้างไหมคะ
ค่ะ เจอค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราเริ่มเฉพาะของในส่วนของปลาสวยงามแต่ว่าเราไม่ได้เพิ่มเราไม่ได้ทำในส่วนของ
อือฮึ
petshop
ค่ะ
ซึ่งเราไม่มี guideline จากพี่ชายตรงนี้เลยเพราะว่าพี่ทำเฉพาะปลา
อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็เลยต้อง ขอคำแนะนำจากลูกค้า
ค่ะ
สอบถามจากลูกค้าค่ะสอบถามความต้องการจากลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรแบบไหนแล้วเราค่อยหาสินค้าให้
อือฮึ
มาบริการเขาเป็น one stop service ในร้านนี้อะค่ะ
อืม
จนมาถึงตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะครบ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเรียนรู้เอง
จากลูกค้า
นะคะจากลูกค้า
ใช่ใช่ค่ะ
อะฮะแล้วก็ลูกค้าก็ให้โอกาสตรงนี้
ใช่ใช่
ค่ะทีนี้พี่สอบถามนิดหนึ่งว่าตอนที่เราเริ่มทำจากทำธุรกิจตอนอายุยังน้อยอะค่ะ
ค่ะ
อะไรที่สอนเราบ้างในการเริ่มทำธุรกิจตรงเนี้ยค่ะ
ถ้าเราเริ่มตั้งแต่เราอายุเล็กๆ จริงๆอะเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ ที่บ้านเนี่ยเป็นร้านขายของชำมาก่อน
ค่ะ
ทำตั้งแต่จำความได้ก็คือ เอาสินค้าจากในร้านของแม่
ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านขายของชำไปขายให้เพื่อนที่โรงเรียน
อืมค่ะ
ทำมา6ปีจน10ปี10กว่าปีจนถึงมัธยมแล้วก็มาเลิกขายตอนมหาลัยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรามีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กๆเราได้เรียนรู้การขายของด้วยตัวเองก็คือขายให้เพื่อนๆในโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จนมาถึงตอนนี้เราก็ มันจะซึมซับเข้าไปเองอะค่ะ
อะฮะ
ว่าวิธีการขายของให้ลูกค้าการทำธุรกิจตรงเนี้ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
น้องออดทำให้พี่นึกถึง ที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยคือเรามีหน้าที่ใช่ไหมคะพอเราปฏิบัติหน้าที่สม่ำเสมอมันจะกลายเป็นสัญชาตญาณนะคะอันนี้เหมือนกับว่าเป็นสัญชาตญาณเลยก็คือไม่ได้เรียนจบทางด้านนี้มาโดยตรงแต่ก็หันมาจับธุรกิจทางนี้อืม
อาใช่ ไม่ใช่ค่ะใช่ๆๆ
ค่ะจบมาทางด้านไหนอะคะ
จบคณะสถาปัตย์ค่ะ
เออค่ะ
ใช่แต่ว่า
สถาปัตย์แล้วมาเจอการขายเลยนะ <chuckles>
ใช่ค่ะแต่ว่าเรียนสถาปัตย์เนี่ยเรามาเรียนตอนอยู่มหาลัยแต่ทำธุรกิจเนี่ยเราทำตั้งแต่เราจำความได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มันก็เลยตอนแรกก็ไม่ได้อยากทำแต่ทำไปทำมาก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคดีก็เลยไม่ได้กลับเข้าไปในสายงานอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะอะไรถึงเด็กรุ่นใหม่ไหมคะ
อยากแนะนำเด็กรุ่นใหม่ก็คือ แนะนำว่าอย่าเลือกงานค่ะตอนนี้มีอะไรก็ให้ทำไปก่อนแล้วก็เราจะค้นพบในสิ่งที่เราถนัดเอง
ค่ะ อืม
หรือบางทีเราอาจจะทำอยู่แล้วเรารู้สึกว่าไม่ชอบ
ค่ะ
แต่ในหน้าที่การงานนั้นของเราอะอาจจะเป็นความต้องการของคนอื่นอยู่ก็ได้
อืม
ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพากันไปเยี่ยมชมร้านน้องออดกันปัจจุบันนี้มีพนักงานทั้งหมดกี่คนนะคะที่น้องออดบริหารอยู่
มีพนักงาน3คนค่ะรวม ออดด้วยก็4คนละ
4คนแล้วนะคะฝากเบอร์โทรร้านค้าไว้ด้วยค่ะร้านปลาสวยงามอยู่ตรงไหนนะคะ
ค่ะ อยู่ปากซอยป่าเหมือด11นะคะเลยโลตัสใหญ่มาทางทิศเหนือโลตัสแม่สายนะคะ 600เมตรค่ะติดกับอัมพรรีสอร์ท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนถึงสะพานลอยค่ะ
ค่ะเบอร์โทรค่ะ
0889207473 ค่ะ
ค่ะเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านเปิด9โมงจนถึง6โมงครึ่งนะคะเปิดทุกวันค่ะไม่เว้นวันหยุดค่ะ
ค่ะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปชมร้านกันค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ออดมากๆเลย แล้วมาถึงวันนี้ แมวก็รู้แล้วว่าแมวจะกินอะไรในร้านนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และฝากกด subscribe ด้วยนะคะ